กวดเขา
ดีกว่าเขาให้กว่านี้ดีกว่าเขา ให้กว่านี้ดีกว่าเขา
หากกว่านี้ดีกว่าใจ
นะ มื้อนี้ฤกษ์งามยามดีนะครับ บ่าย 3 โมงเนาะขึ้นบ้านใหม่นะครับขึ้นบ้านใหม่ น้องเขยกับน้องสาวนะครับ อยู่อำเภอราศีเนาะ อยู่บ้านคูไซ ตำบลหนองหมี อำเภอราศีสไลจังหวัดศรีสะเกษนะครับ เพิ่นเฮ็ดบ้าน น็อคดาวน์หลังเล็กๆนะครับ ไว้ ถ้ามาพักผ่อนอยู่นี่นะครับพักผ่อนอยู่บ้านนี่ปกติแล้วเพิ่นก็อยู่พุ่นล่ะอยู่บ้าน แม่ยายนะครับ อ่ะ ถือว่าฤกษ์งามยามดีนะครับที่ขึ้นบ้านใหม่ ให้กว่านี้ดีกว่าเขาเพิ่นว่า บ้านบ่ได้ใหญ่ดอกแต่ว่าเพิ่น น้ำพักน้ำแรงของเพิ่นนะครับที่เพิ่นเฮ็ดเพิ่นสร้างมา ให้กว่านี้ดีกว่าไซเพิ่นว่า กะอยู่บ้านก็ขอให้อยู่ ครอบครัว ร่มรื่นร่มเย็นนะครับ คิดเงินให้ได้เงินคิดทองก็ให้ได้ทอง คิด หวังสมใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา นี่ล่ะเพิ่นว่า บ้านนี้อยู่แล้วรวยนะ ขอให้มีความสุขครับ แล้วก็เฮ็ดโรงจอดรถเพิ่นนะครับ
นี่น้ำมันนี่น้ำมันละนั่น
บ้านนี่แบบกระทัดรัดนะครับ มีห้องน้ำในโตพร้อม
ไปจนได้หมองดีหมองอยู่หมองเย็นหมองทุกหมดละ ไป ยางมันสุดยางมันสุดไปมันสุดละ เออ มาเร็วเร็ว
จอดแน่
มันไปทางหลังอยู่ทั้งที่
<laughs>
ไปจังไดมาจังไดเนาะ พาลูกพาหลาน หาบกระดอนพาตาหลวงหลายพามา
โอ้ย มาแต่เมืองมันคำทองดอก
เออ ไปจังไดมาจังไดเนาะ
เดี๋ยวได้ยินลูกหลานว่าลูกหลานปลูกเฮือนใหม่ใส่หญ้าเต็ม ว่าสิมาค้ำมาคูณให้ ให้อยู่ดีมีแฮง ความเจ็บบ่ให้ได้ ความไข้บ่ให้มี บ่ให้ทุกข์ให้ยาก ให้อึดให้อยาก จักอย่างจักแนวดอก
ได้หยังละมาแหน่
โอ้ย ได้หลายอยู่ แม่ลูกทองมองลูกกัว เครื่องใช้ไม้สอยก็ได้มาหมดนั่นล่ะ แก้ว
ซองฟ้าฝาซองดาวนี่
ซองฟ้าฝาซองดาวก็ได้มา
ข่อยขายิงซ้ายนี่
ของขายิงซ้าย ถ้วยบ่วง เงินคำ ถ้วยบ่วง เครื่องกิน เครื่องใช้ เครื่องใช้ไม้สอย ได้มาหมดทุกอย่างทุกแนวนั่นล่ะ
เออ เหล้ายาปลาปิ้งก็ได้มาหมดเนาะ
ได้มา
เออ คันว่าจังซั่นกะ คันสิมาค้ำมาคูณ พาลูกพาหลาน พาลูกพาเต้ามาหามาร่ำมามี มาร่ำมารวย ก็อยากให้ไล่เบิ่งเครื่องเฮือนเครื่องซานให้ได้แต่แล้ว มันเป็นจังได๋
เพิ่นว่าบันไดนี่เขาเอิ้นนางรอง แป้นทองเพิ่นเอิ้นนางลม เออ ขี้ไฟเพิ่นเอิ้นนางฮ้อน ก้อนเสาเพิ่นว่านางซุ่ม หม้อนึ่งเพิ่นว่านางดำ แอ่งน้ำเพิ่นว่านางซุ่ม
สาเกจิตตาโลเกสระโอโหจะนาย นะคือสนาย บังเตรโน เตรโลเกสระโหจะนาย ครับ ขอนิมนต์
มา
โอเคแล้ว นี่ไปบ่ได้กับแก้มกันแน่นะ
รักษาอันนั้นเชื่อน่ะ งัดงานมาก่อน งานมาถึงก่อน ไป ถือก่อนบอก ถือเรื่องก่อน